การปลูกต้นไม้เสริมดวงชะตา การปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะช่วยปรับแต่งสภาวะแวดล้อมนะครับ ของที่อยู่อาศัย ให้ดูดีนะครับร่มรื่นน่าอยู่ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสง่าราศีนะครับ ให้แก่ตัวบ้านนะครับ และเจ้าของบ้าน ได้นะให้มีการจัดวางต้นไม้อย่างลงตัวนะครับจะทำให้ผู้อยู่อาศัยนะรู้สึกดีนะเกิดสิ่งดีๆต่างๆนะครับ ก็ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ ยังสามารถทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยนะประสบโชคลาภได้อย่างที่คาดไม่ถึงนะครับ สำหรับในการเรียงปลูกจัดวางต้นไม้นะครับ ในทิศที่เหมาะสมนะครับสำหรับทิศตะวันออกนะครับ ก็คือทิศบูรพานะครับ ควรปลูกนะครับอ่าต้นไม้สีสุกนะฮะต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่สีสุกนะฮะต้นกุ่มนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ การจัดวางต้นไม้ดังกล่าวในทิศนี้นะครับ ก็จะเกิดสิริมงคลนะครับ แก่ผู้ที่อยู่อาศัย ทำให้ผู้อยู่ในบ้านเนี่ยนะครับอ่าสบายนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับอ่าในตำรายังบอกเลยนะครับ ว่าการปลูกต้นไม้นะครับอ่าต้นไผ่สีสุกเนี่ยในทิศนี้เนี่ยก็จะทำให้ผู้คนในบ้านเนี่ยรักใคร่นะครับสามัคคีกันนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับ หรือการวางต้นไม้นะครับ จัดวางต้นไม้นะครับ ในทิศตะวันออกนะทิศบูรพา